หยุดก่อน ใครยังทนโฆษณาข้ามทุก ห้า วินาทีอยู่ฟังทางนี้ ใครอยากดูคลิปยาวๆ แบบไม่มีโฆษณามาขัดอารมณ์ ดูลื่นดูเพลิน ดูยาวแบบไม่ต้องกดข้าม แอดมินขอแนะนำโปรแรง YouTube Premium ราคาเริ่มต้นแค่ สี่สิบเก้า บาท หรือแบบรายเดือนจ่ายเพียง หนึ่งร้อยเก้า บาทเท่านั้น ต่ออายุได้ด้วยเมลเดิม รับประกันตลอดอายุการใช้งาน และมีแอดมินดูแลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พิเศษสุด ถ้าบอกว่ามาจากช่องนี้ แถมฟรี วี ไอ ยู ทุกโปรโมชั่น ใครสนใจทักไปที่ แอท ด็อกกี้ พี เอ็ม และอย่าลืมแจ้งว่ามาจากช่องนี้นะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้รับบริการที่ดีที่สุดเลย
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lao Girl Official เนาะหรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพี่น้องในมื้อนี้พัดก็มีเรื่องราวดีๆ จากทางประเทศไทย มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนได้เบิ่งได้ชมและก็ได้ฟังไปนำกันอีกแล้วเนาะซึ่งเรื่องนี้นั้นพัดสิบ่เว้าถึงและก็บ่นำมาเฮ็ดคลิปก็คงสิเป็นไปบ่ได้เพราะว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมหลายที่เกิดขึ้นในประเทศไทย นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับการจัดงานเฉลิมฉลองวันเด็กแห่งชาติของทางประเทศไทยประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองท่านผู้ชม ส่วนที่ไปที่มาของคลิปนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าในเมื่อวานซืนเนาะพัดเองเข้าไปใน YouTube เลื่อนไปเลื่อนมาทางใดก็เห็นแต่คลิปที่หมู่เพื่อนยูทูบเบอร์ชาวลาวนะพี่น้องผู้ที่เพิ่นไปอาศัยทำงานอยู่ในประเทศไทยเนาะก็คือในเมื่อวานนี้หลายๆช่องเพิ่นก็ได้มีการลงคลิปภาพบรรยากาศงานวันเด็กแห่งชาติประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ประเทศไทยจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เนาะซึ่งเมื่อพัดได้เห็นแล้วก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจนำกระเจ้าหลายเนาะเพราะว่าอยู่บ้านของพัดนั้นบ่มีงานวันเด็กที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เนาะยิ่งใหญ่แบบว่าเอาเครื่องบินมาบินให้เด็กน้อยเบิ่งอย่างซี่นะท่านผู้ชม แต่ว่าทางประเทศไทยเนาะในทุกๆปีนะกระเจ้าก็คือจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองวันเด็กแห่งชาติอย่างยิ่งใหญ่อลังการเนาะและปีนี้ก็เช่นเดียวกันปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บอกเลยว่าทางด้านกองทัพอากาศไทยเพิ่นก็จัดเต็มแบบสุดๆซึ่งนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าทางด้านคนไทยเนาะเพิ่นให้ความสำคัญกับเด็กน้อยเป็นอย่างมากอีหลี โดยในแต่ละปีเนาะก็คือที่เฮาฮู้กันดีว่าวันเด็กแห่งชาติของทางประเทศไทยนั้นก็คือจะถูกจัดขึ้นทุกวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกๆปี ซึ่งวันที่นั้นมันอาจสิบ่ตรงกันเนาะพี่น้อง โดยในปีนี้เนาะวันเด็กแห่งชาติของทางประเทศไทยก็คือจะตรงกับวันเสาร์ที่สิบมกราคมปีพศ สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งนี่ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของคนไทยของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ที่ทางด้านภาครัฐและก็ทางด้านภาคเอกชนนี่เพิ่นให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเพราะว่าในแต่ละปีนะท่านผู้ชมจากที่เราเห็นเนาะเมื่อวันเวลาหมุนเวียนมาฮอดวันเด็กแห่งชาติปีใดทางด้านภาครัฐและเอกชนของไทยนี่ก็คือเพิ่นจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองวันเด็กแห่งชาติขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อลังการอีหลีและที่สำคัญเลยก็คือเพิ่นบ่ได้จัดแต่ในตัวเมืองหรือว่าในจังหวัดใหญ่ๆเนาะเพิ่นจัดทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลยและอีกอย่างหนึ่งเนาะเพิ่นก็ได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองวันเด็กแห่งชาติแบบนี้ต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนานถึงเจ็ดสิบกว่าปีกันแล้วท่านผู้ชมโดยอยู่ภายในงานวันเด็กแห่งชาติที่เพิ่นจัดขึ้นในประเทศไทยแต่ละจุดก็ต้องบอกเลยพี่น้องว่าบ่ธรรมดาอีหลีเนาะเพราะว่าอยู่ภายในงานนั้นก็คือจะมีกิจกรรมหลากหลายอย่างเพื่อให้เด็กน้อยนั้นได้ไปเบิ่งไปเห็นไปสัมผัสและเรียนรู้และนอกจากนี้ก็ยังมีอาชีพในฝันหลายๆอาชีพที่ให้เด็กๆได้ไปเบิ่งไปเห็นแล้วเฮ็ดให้เกิดแรงบันดาลใจนั่นเองและนอกจากนี้แล้วสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดที่เด็กน้อยอยากไปเบิ่งในงานวันเด็กนั่นก็คือการได้ไปเบิ่งการบินโชว์เครื่องบินรบของทางด้านกองทัพอากาศไทยเนาะซึ่งต้องบอกเลยว่าปีนี้นั้นกองทัพอากาศไทยเพิ่นก็ได้ขนเครื่องบินรบนี่ไปบินโชว์ให้เด็กเบิ่งยกฝูงกันเลยท่านผู้ชมซึ่งบ่อนที่เพิ่นจัดงานที่แบบว่ายิ่งใหญ่มีเครื่องบินรบหลายๆนั่นก็คือจะอยู่กรุงเทพมหานครเนาะอยู่ที่กองบินหกสนามบินดอนเมืองนั่นเองซึ่งในปีนี้เนาะทางด้านกองทัพอากาศไทยหลังจากที่งานวันเด็กผ่านไปแล้วเพิ่นก็ได้ออกมาเปิดเผยเนาะพี่น้องว่าในงานวันเด็กในปีนี้นั้นคึกคักแฮงอีหลีเนาะเพราะว่ามีประชาชนชาวไทยรวมไปถึงเยาวชนคนไทยนี่เข้าร่วมเบิ่งร่วมชมนะพี่น้องทะลุ ห้าแสนหกหมื่น คนกันเลยอันนี้ก็คือเป็นยอดรวมทั่วประเทศเนาะทั้งอยู่ในต่างจังหวัดและก็กรุงเทพมหานครโอ้โหนี่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าหลายๆภาคส่วนในประเทศไทยเพิ่นให้ความสนใจกับการบินโชว์เครื่องบินรบขึ้นมาเป็นอย่างมากเนาะ นั่นก็น่าสิเนื่องมาจากว่าในเมื่อปีกายเนาะก็คือที่เฮาฮู้กันดีว่าไทยได้เกิดการปะทะชายแดนกับประเทศเขมรไปถึงสองครั้งด้วยกันซึ่งนี่ก็อาจเฮ็ดให้หลายๆคนเนาะหันมาตระหนักว่าเครื่องบินรบนี่มีความสำคัญหลายเมื่อประเทศมีภัยเนาะเครื่องบินรบบ่ได้มีไว้บินโชว์แค่ในงานวันเด็กและเฮาก็ได้เห็นแล้วเนาะที่ผ่านมาผู้ใช้งานจริงคือจังเขมรก็คือได้หับไข่ของ เอฟ สิบหก ของกิฟเพนไปหลายลูกอยู่เนาะท่านผู้ชมจึงเฮ็ดให้ศัตรูนั้นแพ้ไปโดยปริยายเนาะและอีกอย่างหนึ่งเนาะเฮาก็เปลี่ยนความคิดใหม่ได้แล้วที่คิดว่าเครื่องบินรบนั้นมีไว้บินโชว์แค่ในงานวันเด็กเท่านั้นซึ่งในความเป็นจริงที่ผ่านมานี้เนาะเฮาก็ได้เห็นกันแล้วว่าเครื่องบินรบนั้นได้ใช้งานจริงและก็ได้ปกป้องอธิปไตยของชาติไว้ได้จริงนำอีกเนาะท่านผู้ชมและแล้วเนาะในคลิปนี้ในท้ายคลิปพัดเองกับบ่พลาดที่สิขออนุญาตหยิบยกเอาคลิปภาพบรรยากาศงานวันเด็กปีพศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเก้า มาเฮ็ดเป็นคลิป reaction เพื่อนำพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ผ่านทางช่องของพัดเนาะให้ได้ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องว่าทางประเทศไทยนี่เพิ่นจัดงานวันเด็กยิ่งใหญ่อลังการส่ำใดเนาะยิ่งใหญ่บ่ยิ่งใหญ่ก็จนพาแบบกองทัพของเครื่องบินรบนะพี่น้องมาบินโชว์ให้เด็กน้อยเบิ่งเต็มไปหมดเลยซึ่งจังใดในคลิปนี้เราก็ไปเบิ่งนำกันนะว่าปีนี้นั้นเพิ่นจะบินโชว์เครื่องบินรบชนิดใดแน่และงดงามแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจส่ำใดเดี๋ยวเราไปเบิ่งในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยไป
แล้วนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยนะครับ อีกประมาณหนึ่งชั่วโมง
โอ้โหอันนี้คลิปแรกนะท่านผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศ ต้องบอกเลยว่าโอ้โหคนหลายขนาด มาแล้วเครื่องบินรบลำแรก เอฟ สิบหก ซึ่งเมื่อแอดได้เห็นแล้วบ่คิดเลยเนาะว่าทางด้าน นักบินหรือว่า เอ่อผู้เพื่อนขับเครื่องบินนี่นะเพื่อนสิบินลงต่ำขนาดนี้พี่น้องหรือเป็นน้ำมุมกล้อง
เขาปั่นกันแบบนี้ยังไงล่ะ
โอ้ยโชว์บินผาดโผน อืม ว้าว ขนาดเฮาเบิ่งอยู่ในกล้องเนาะท่านผู้ชมยังงามส่ำนี้เนาะไปเบิ่งตัวจริงแต่สิบ่เว้าเนาะ อันนี้เพิ่นพ่นน้ำออกนำบ่พี่น้องสีขาวๆเนาะ ว้ายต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 าย บอกเลยเนาะว่าย่านดอนเมืองนี่เสียงนี่แบบสนั่นหวั่นไหวแน่นอนเสียงเครื่องบิน ว้าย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  บรรยากาศต้องบอกเลยเนาะว่าคึกคักแฮงอีหลี ทางพ่อแม่ผู้ปกครองทางเยาวชนคนไทย โมโหกับเจ้าหลั่งไหลกันไปเบิ่ง ถ้าแม่นแอดมินเองอยู่กรุงเทพก็บ่พลาดแน่นอนพี่น้องทุกปีต้องไปเบิ่งเครื่องบินรบ อืม อืม โอ้จุ๊ย เอ้าลำใหม่มาอีกแล้ว
จะเป็นอย่างไรจับตาดูให้ดีเพราะพี่เขาจะไต่ขึ้นไปแล้ว
โอ้ยนักบินเก่งสุดยอดอีหลีพี่น้อง อ๋อ
เนื่องจากว่ายังมีแรงเหลือ
ถ้าแม่นทางประเทศไทยเพิ่นบ่เฮ็ดจัดงานวันเด็กนี่นะแอดมินเองบ่มีวาสนาได้เห็นได้ท่านผู้ชมเครื่องบินแบบ โอ้เครื่องบินที่เพิ่นใช้ทางการทหารที่เพิ่นเอาไว้บินออกรบออกศึกนี่นะเพิ่นบ่มาบินให้ไผเบิ่งง่ายๆเนาะเพราะว่ามันมีราคาที่สูง แต่ประเทศไทย จัดเต็มเพื่อเด็กๆของเพิ่น อ้าวเจ้านี้ จักแม่นหยังเนาะ กริพเพนบ่ อ้าว อ่ะ คลิปต่อมาเนาะท่านผู้ชม เฮาไปเบิ่ง เครื่องบินกริพเพนโชว์ผาดโผน เสียงคำรามลั่นฟ้าทั่วย่านดอนเมือง โอ้โห อันนี้กริพเพน นักบินกองทัพอากาศไทยบอกเลยว่าบ่แพ้ชาติใดในโลกเนาะ ในการที่เพิ่นสิขับเครื่องบินรบ แล้วก็แบบโชว์ลวดลายที่สวยงามนะพี่น้อง ปิ้ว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  ป๊อดที่โธ่ แต่ละปีนะ พัดคือสิเห็นงานวันเด็กนี่ผ่านบ่ได้เลยเนาะ มักเบิ่งยนต์ <laughs> เพราะว่าในอยู่บ้านของพัดเนาะมันบ่มีเนาะท่านผู้ชมเคยเห็น โอ้ย อันนี้เพิ่นบิน โอ้ ดิ่งลงดิ่งลง โอ้ย หักขึ้นแล้ว <laughs> อ้าว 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 โอ้ย คันอยู่ไกลสิพาลูกไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย อยากพาลูกไปเบิ่งยนต์ จิ้ว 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 ไว้ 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 หักขึ้นฟ้า ปูพ่นน้ำสีขาว ป๊าด น้ำหรือควันนะพี่น้อง อ๋อ ตอนดิ่งลงนี่แหละเสียว โอ้ย โอ้ย หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งเนาะ บอกเลยว่า ผู้ใดบ่พาลูกไปเบิ่งนี่แบบ โอ้ย บ่ได้เห็นนั่นแหละ บ่ไปเบิ่งก็ได้เนาะ อู้ งานปีนี้เนี่ยท่านผู้ชม พัดเห็นหลายๆช่องคนลาวเพิ่นไปถ่ายเนาะใน YouTube คือเครื่องบินนะเพิ่นขนไปหมดแบบหลายลำแห่งอีหลีเนาะ แต่ก็บ่ได้เอาไปเบิดทุกลำดอกว่า อันที่เพิ่นบ่ออกสื่อก็มีเนาะ แต่ก็เห็นหลายลำอีหลี แล้วก็ให้คนเข้าไปไกลเนาะ ทั้งนักบงนักบินก็ให้แบบ เด็กเข้าไปถ่ายรูปนำจังซี่นะ ก็เจ้าเฮ็ดแบบให้ความสำคัญกับเด็กน้อยหลายอีหลีคือจังว่าหั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยในมื้อนี้ก็เป็นผู้ใหญ่ในมื้อหน้าเนาะ ก็เจ้าไปเห็นแล้วก็เจ้าก็ เฮ็ดให้เกิดแรงบันดาลใจนะ เห็นแล้วแบบอยากเป็นนักบินบ่ อยากเป็นทหารอากาศบ่ ไว้ปกป้องประเทศชาติจังซี่นะ อยู่ประเทศลาวก็เจ้าคือบ่จัดงานวันเด็กแบบนี้แน่ <laughs> อืม แอดเองอยากให้มีเด้ แบบอยากไปเบิ่งยนต์ เออ อ้าวกริพเพนลงมาแล้ว โอ้หางนั้นเป็นธงชาติไทยพี่น้อง ปลายหางเนาะ และคลิปต่อมาเนาะพี่น้องคลิปนี้เมื่อได้เห็นแล้วพัดนี่ฮากระจายเลยเนาะเห็นแบบทางอ่าโมเดิร์นไนน์เนาะเพิ่นไปสัมภาษณ์น้องคนนึงทรงต้องบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นไวรัลอยู่ใน TikTok ไปแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะ
โอเคไหมอ่า สวัสดีครับ
อ่ะมาละ
ครับ
ชื่ออะไรครับ
เด็กชายปิยเศรษฐ์ เชบุญมีครับ
โอ้โห โตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อืม
ทหารอากาศครับ
จะเป็นทหารอากาศ
อือหืออยากเป็นทหารอากาศเห็นบ่
พ่อเป็นทหารไหมครับ
ไม่ได้เป็นครับ แต่เคยสอบแล้วไม่ติดครับ
เราเราก็เลยจะสานฝันให้คุณพ่อแทน โอ้โห
<laughs> ไม่ไว้หน้าพ่อเลยนะลูก
เมื่อกี้เป็นไงบ้างครับเห็นเครื่องบินครับ เท่ไหม
เท่ครับพ่อบอกว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าคนขับเครื่องบินเป็นหนูนะพ่อบอกภูมิใจมาก
นี่ เราก็เลยจะสานฝันให้คุณพ่อ
อือหือ
โอ้โห เมื่อกี้เห็นเครื่องบินชอบชอบเครื่องบินท่าไหนที่สุด
จะสานฝันของพ่อ
เตียงกา
ตีลังกา อีกหน่อยเราทำได้ไหม
ตีลังกา
ได้ครับ
นี่ เราจะตีลังกากี่ตลบ
Infinity ครับ
โอ้โห
โอ้โห
Infinity แปลว่า ไม่มีวันสิ้นสุด
นี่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 ทำไมถึงอยากเป็นทหารครับ
โอ้โห บักลาครับ
จะได้ไปปกป้องประเทศชาติและถ้ามีใครสาดกระสุนหรือยิงขีปนาวุธมา
เออ
ก็จะได้ใช้
อืม
นิวเคลียร์ระเบิดที่แรงที่สุดในโลก หยุดมันแล้วก็ใช้นิวเคลียร์อีกลูกหนึ่ง ถล่มศัตรูเละตุ้มเป๊ะเป็นโจ๊กไปเลย
เออ
โอ้โหเละเป็นโจ๊กแท้ลูกเอ้ย
อยากไปถล่มบ้านใครเป็นพิเศษไหมครับ ไม่ต้องตอบครับ ไม่ต้องตอบ <laughs> อ่ะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นจังใดกันแน่พี่น้องหลังจากที่ได้เบิ่งภาพบรรยากาศการเฉลิมฉลองวันเด็กแห่งชาติสุดยิ่งใหญ่อลังการของทางประเทศไทยจบไปซึ่งต้องบอกเลยเนาะว่าทางด้านกองทัพอากาศในปีนี้เพิ่นก็จัดเต็มบ่แพ้ทุกๆปีอีหลีขนเครื่องบินรบมาแบบหลายลำแฮงมาบินโชว์ให้เด็กๆเบิ่งเนาะบ่ว่าแต่เด็กๆพ่อแม่เด็กๆก็ไปเบิ่งนำกันท่านผู้ชมและนี่แหละพี่น้องก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่น้องพัดได้หยิบยกเอามาฝากมาต้อนให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะสำหรับในคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีคำเว้าคำจา มีข้อมูลเนื้อหาน้อยนิดถ้ามีอันใดผิดพลาดไปในคลิปก็ต้องกล้าขอโทษขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นำเนาะในมื้อหน้าพัดเสียดคลิปอย่างให้เบิ่งก็อย่าลืมถ้าติดตามด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พัดเฮ็ดคลิปต่อๆไปนำในมื้อนี้ก่อนจากกันไปก็คือเก้าเนาะมีแต่พัดสิขอไว้ใช้ให้พรพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบคลิปจงมีสุขภาพแข็งแรงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนานาประการเฮงๆรวยๆตลอดปีและตลอดไปเด้อในมื้อหน้าพอกันไหมในมื้อนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเพราะว่านี่มันค่ำแล้วอากาศเริ่มหนาวเนาะเอาลาไปก่อนพี่น้องพอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย